มันกัดมันไม่ค่อยคันลึกๆนะอีกตัวเล็กๆนะมันกัดแล้วมันคันนาน
อืมมันจี้
สวัสดีจ้า
เออ
ตัวใหญ่มันกัดกินเลือดไปแล้วก็ไม่คัน
เออ
แต่ตัวเล็กๆ
อีเนี่ยมันกัด
กินยำยั่วๆจ้า
มันจี้หนีจี้หนีอ่ะ
มันคันมันฝังเลยมันเนี่ย
มันเหมือนกับมาพ่นพิษใส่
มาเด้อค่ะมา
คันตรงไหนมันมองไม่เห็น
เราอ่ะ
แ
กัน
ก็นั่นไงแอลกอฮอล์น่ะมาลูบ
สบๆหลายหลาย
ทาแล้ว ทาแล้วทาอีกอยู่เนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย
ยาคุณนายหมดแล้วเหรอ
อืม ทำหมด ให้กินเอง
รส รสชาติได้อยู่นะ เผ็ดเผ็ดอีกนิดนึงจะเลิศเลยแหละ
พอดีแล้วเนี่ย
เพิ่มเป็นคนทำเหรอ
ปลื้มอะไรเป็นคนเป็นปลื้ม
เออรสชาติได้อยู่หรือว่ามันทำน้อยมันเลยรส
เฮ็ดเองกินเองค่ะ
มันเลยรสชาตินี้เนาะ เนี่ยเนี่ยแต่
ตัวเองไม่ได้ทำหรอก
ถ้าคนกินเผ็ดเพิ่มเผ็ดอีกหน่อยรสอยู่ ไม่ออกจากบางแสนเลยอีดอกว่าจะขึ้นห้าทุ่ม
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ฮะ เพิ่งจะออก ขับแป๊บเดียวปื้นๆนะ
แป๊บเดียว
มันอยู่บางแสนกันเนี่ย ลูกสาวอยู่บางแสนศรีราชาเยอะอยู่ ยำมาม่าก็อร่อยนะ ยำมาม่าน่ะ
อืม
เนาะยำมาม่าใส่กระเทียมดองใส่พวกนี้อร่อยนะยำมาม่าน่ะ
อ๋อ